อยากกินแตงโมค่ะ ทุกคนดูนะคะ น้องอยากกินแตงโม แสนอร่อยมาก อร่อยจริงๆ กัดอย่า กัดทำดีๆสิกัดนั่งลงดีๆสิลูกให้เห็นเห็นชัดๆอ่าตอนนี้น้องกินแล้วนะคะ น้องกินแตงโมค่ะ น้องกินแตงโมไปแล้วหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้ชิ้นที่สองค่ะ ให้เห็นหน่อยนะกัดให้เห็นน้องกินด้วยนะคะ อุ้ยอุ้ยอร่อยมากค่ะ
โอ้ยทำไมมัน
อร่อยจริงๆค่ะ เขากินหมดไปแล้วหนึ่งชิ้นนะคะ นี่ชิ้นที่สองค่ะคอยดูนะคะ กัดให้ให้ถ่ายให้น้องกินให้หมดก่อนนะลูกอย่าเพิ่งปิดนะ จะส่งให้พี่เหน่งดู โอ้โหตายดูค่ะ แสนอร่อยมากค่ะ
กัดได้เปล่า
กัดได้เนี่ยเขากินไปแล้วคำเนี่ย เขากินไปแล้วหนึ่งชิ้นนะคะ นี่ชิ้นที่สองค่ะ
ขาดไหม
นี่ขาดค่ะเคี้ยวใหญ่เลยเคี้ยวงับงับเลย โอ้ยอายายอีทก็คิดว่าน้องไม่กิน ที่ไหนได้น้องกินจริงๆน้องมองแล้วน้ำลายไหลเอื้อกไหลเอื้อก ค่ะ
หมด
หมดค่ะง่ำง่ำอุ้ย แม่ขอโทษคิดว่าหนูไม่กินนะลูก อุ้ยตายแล้วกินจริงๆด้วยหมด กินหมดไหมเอ่ยก็จะให้สั่นนะลูกยายจะส่งไปประกวด
มือหนูสั่นน่ะ หนูเป็นคนมือสั่น
อึ๊บ อึ๊บโอ้ โอ้โหโอ้โห
โอ้ย
หมดค่ะค่ะหมดค่ะท่านผู้ชมโอเคหยุดได้แล้วค่ะคุณกา